คนนี้ป๊าป๊า
เอาเอาเพิ่มไหมครับ
เขาทำ
โอ้มานัดมานัดดูแลลูกหน่อยนะหื่นจัดเลยช่วงนี้โคตรหื่นอะ
ไอที่ไม่ไปหื่นเลยแต่เขาอ่ะ
ไม่หื่นเลยอ่ะเอ้
โอ้โหหื่นเจ็ดหื่นจัดเลยมามาแบบ
ตีมไอติมไม่หื่นเลย
ยังหื่นอะ โอ้โห
ไหนไหนไหนลองเล่าลองเล่าวีรกรรมหื่นของ
อยู่ดีก็มาแบบอยู่ดีมาแบบเรียกเอิญเกินสิเอิญเกินได้ไหมเนี่ยเนี่ยผมจะซื้อของครับผมไม่ได้จะมาขอของจะมาอ้อนอะไรมาคงมาหื่นใส่ผมยับเลยคุณดูแลเพื่อนหน่อยนะครับเพื่อนคุณเหมือนสมองแบบเหมือนสมองกลับอะครับ
ลูกสาวเนาะ
อ้าว
ใช่
โอ้ดูแล
ป๊าป๊าจัดการ
ดูแลลูกหน่อยนะครับคุณแม่
ครับได้ครับ
ลูกหื่นมากเลยครับ
บ้านปูนะ
ฮะ
โอ้ป้าเพื่อน โกให้แจ็คหน่อย
ซื้อโกเอาโกแพ็คกูไปไหนล่ะน้อง
แซแซมีโกปะ โกโกโกอย่างเดียว
โกธรรมดาพี่แซ
อยู่ดีมาเรียกผมว่าเป็นแฟนเนี่ยอะไรเนี่ยไม่นะโอ้ไม่ใช่ละหนักละเนี่ยหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอีกคนหนึ่งคุ้นๆน่ะ
เจ๊เจ๊
เจ๊เจ๊เพื่อน
นี่นี่อันนี้อีกปะเนี่ย รปภจุดไฟเผาถังขยะอีกปะเนี่ย
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
โกธรรมดา
ไม่แล้วเพื่อนไม่แล้ว
คุณแม่ครับ
ดูอะไรนะเพื่อนดูอะไรนะเพื่อนดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูไอ้เหี้ยไปใช้รปภจุดไฟเผาถังขยะหมู่บ้านไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เอาครับ
ตอนนั้นมันเด็กเพื่อน กูปั่นยาลงกูปั่นกันตอนเด็กอ่ะ
ดูแลลูกหน่อยครับคุณแม่ครับไม่ไหวครับลูกคุณแม่นี่ตอนแรกก็ปกติครับตอนแรกปกติดีครับ
สั่งสอนให้นะครับ
มาม่าเห็นไหมเขาเรียกมาม่าว่าแม่ด้วยอะลูกเขยเนี่ย
ฮะดูดิดูดิอะไรเนี่ย
ลูกเขย
เอาของที่ไหนครับพี่
ขอซื้อของหน่อยครับขอซื้อโกแพ็คหน่อยครับพี่ชาย ขอซื้อโกแพ็คหน่อยครับพี่สุดหล่อ
โอ้ผมไม่มีเลยครับพี่ชาย
โอ้โหงอมว่ะ ฮิโรชิไอ้งงไอ้งงไอ้งงมีมีทองขายไหมป่ะน้องฮิโรชิ
ผมไม่มีเลยครับไม่ไม่มีเลยพี่
เฮียงง
พี่ปนผมหมดตัวเลยครับ
ก็กำลังไป
ขอซื้อโกแพ็คหน่อยครับพี่
ครับพี่ชาย
ขอซื้อโกแพ็คหน่อยครับ
ผมไม่มีเลยครับพี่
งอมว่ะ
พาแฟนตีของอ่ะนี่
เอ้ยมึงมึงไอ้โบโล
เออพี่
มือสังหารมึงมึงไปกูไม่อยากให้มึงแทงต่อหน้าพ่อแม่เขาแล้วเนี่ยเอาจริงๆอ่ะอย่าเลยเนาะอย่าไปแทงเขาเลยอย่าไปแทงเขาเลย
ไหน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 
อย่าไปแทงอย่าไปทำเขาเลยสงสาร
อ้ามีค่ะมีไหม
อย่านะอย่าอย่าหื่นนะบอกนะ
แขนมีไหมมีแขนมีไหม พี่ยิน
รับซื้อแพ็คโกครับโกแพ็คครับขายรับโกแพ็คครับรับโกแพ็คครับรับโกแพ็คครับรับแพ็คโกครับใครขายแพ็คโกตอนนี้ครับขอซื้อหน่อยครับ ขอซื้อหน่อยได้ไหมครับ
มีมีแพ็คเดียวครับพี่เอาไหมเอาไหมครับ
เอาครับ
ขายใบเบแดงครับเม็ดละสอง
เลขครับเลข
เอากี่แพ็คครับ
เอ้ยเอาครับเอาเยอะครับเอาเยอะครับเอาเยอะครับ
คนชื่อแม็กนี่เลิกเลิกดูดไม้ยังครับ
มาเป็นลูกเขย
ฮะ โอ้อย่าเลยครับเขาเขามีตัวเลือกเยอะแล้วครับอย่าให้ผมไปนี่เลย
ผมดีเก้าเก้าสองครับ
ดูดีมามาก็บอกเขาไปดีว่าติมมีแค่
เท่าไหร่ครับ
แจ็คกี้คนเดียว
หมื่นสี่ครับหมื่นสี่
อยู่กับแฟนอ่ะเพื่อนเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหน้องเดี๋ยวถ้าเขาพูดว่ากูเป็นแฟนเขาอีกทีเนี่ยมึงจัดเลยนะ
ไหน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 คนไหนอีกอะ
คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
กูสาวไว้หน้าเขาแล้วนะ
คนไหนอ่ะคนนี้เหรอ
กูสาวไว้หน้าพ่อแม่เขาแล้วนะ
สวัสดีครับคุณแฟนไอติม
ทำไมครับคุณคุณจะเป็นแฟนผมไหมคุณอะเอาไหมกับผมไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอา
อ่ะเห็นปะคุณยังไม่ชอบเลยคุณมาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
แฟนแฟนเพื่อนเนี่ยคะจะไปเอาได้ยังไง
คุณเป็นแฟนผมไหมล่ะเอาปะ
ไม่ไม่ครับเป็นแฟน
เอาไหมจ๊ะคนสวยเอาไหมจ๊ะหืม
เป็นแฟ เพื่น
ไม่เราจะเรียกเขา
หวยไม่ติดสักทีสัตว์ไม่ติดเพื่อน
ตีได้ยังผมตีสี่สิบห้าสิบทีแล้วฮะ
หกสิบแล้วเพื่อน
เราเพื่อน
พี่ผมไม่เอากับพี่ผมไปจ้า
ไปติดแล้วเราเนี่ย
ไม่ติดเพื่อน
มันตีปืนเอสเลยเฮีย
แม่เซ็ตของอะไรเนี่ยลืมหมด
ขอขอซื้อมีมีขายไหมครับคุณครับคุณขอขอซื้อแพ็คโก้หน่อยครับขอมีขายไหมครับ
นะคะ
ฮะ
ซื้ออะไร
อ๋อขอซื้อโกแพ็คหน่อยขอซื้อแพ็ค
ข้าวครับเอาไหมข้าว
ขอซื้อโกแพ็คหน่อยครับมีขายไหม
โกแพ็คคืออะไรคะ
แพ็ค
เป็นคน
ทองครับ
ไทยร้อยอะครับ ไทยร้อย
ทองอะครับ
ไยร้อย
ทองแท่งอะครับ
ทองแท่ง
แล้วต้นจะไปทำอะไรต่อ
สรุปเอาทองแท่งหรือว่าทองแพ็คครับ
ครับมีเหล็กขายไหมครับ
น่ะขอซื้อหน่อยครับขอซื้อโกหน่อยครับแพ็คกับทองอะครับทองที่เป็นแพ็คอะครับ
ได้เขาได้ได้
อ้าวแล้วสรุปเอาไหมครับผมอะ
เฮ้ยคุณอย่าไปยุ่งกับเรา
หืมเอาสิ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟรีเลยนะคะ ไม่เอา
คุณหยินเหรอครับ
เงิน
ได้ครับ
ใช่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณไปเล่น airdrop ด้วยไหมอ่า
สวัสดีครับ
กระเป๋าเจ็ดเจ็ด
กระเป๋าอะไรคะ อันนี้ให้ฟรีนะคะ ไม่
หนึ่ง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 แปดศูนย์ครับอันนี้ถ้าถ้าปั่นผมผมผมให้นักฆ่าผมตามล่าคุณนะ
เอาเงิน
เอาพี่
กล่องตีวุมันขายเท่าไหร่วะ
กล่องเตวุฒกล่องละสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าอ่ะ
อย่าเลยครับอย่าพยายามเลยว่าคุณสู้ผมไม่ได้หรอกคุณอย่า
ไปครับไป
ไปไหนครับเอาเอาทองมาขายผมซะดีๆครับคือผมขอซื้อหน่อยสักสามร้อยแท่งก็ได้
ในตู้เหลือแท่งเดียวครับ
ลืมไปเนาะไม่ใช่ เอ็ม ดี ไม่ใช่การกินังไง
เป็นไงอ้าว
โดน
อ๋อที่เองตะโกนตำรวจจับตำรวจจับอะนะ
ใช่โดนตำรวจจับอีกต่างหาก
เอ้ยเองไหวเองไหวไม่มีใครไหวกับเองหรอก
สรุปว่าคุณ ชื่ออะไร
โอ้ยคุณอย่ามายุ่งกับเรา
ชื่ออะไรครับ
อย่ามายุ่งกับเราครับ
หืมชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อย่ามายุ่งครับ
ผมจำคุณได้นะครับผมรู้ความลับคุณด้วยผมมีรูปคุณนะครับผมเคยถ่ายรูปคุณไว้นะครับ
รูปรูปอะไรคะ
ไม่มี
ผมจำเสียงคุณได้นะครับ คุณให้ผมโพสต์ลงทวิตไหมล่ะ
รูปอะไรคุณ เรายังไม่เคยรู้จักคุณเลยนะ
คุณเป็นหมา ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมครับ
เก็บแฟนมึงหน่อยดิ
ไม่ใช่ครับ ผมจะเป็นแฟนคุณอ่ะ
ไม่ไม่ครับไม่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 ครับ
งั้นผมก็ไม่ใช่แฟนเพื่อนคุณครับ
ไม่ครับไม่ครับ ผมเป็นแฟนคนนี้ครับ
โปโลถ้าเขาเรียกกูว่าอีกรอบนึงไงน้อง
เอ้ย
อ้าวไอสัตว์
คนไอ้เหี้ยจะเอาช็อตสักหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ยแทงผิดคนไอ้เหี้ย จะเอาช็อตสักหน่อยแม่งบอกเป็นแฟนพี่กู
คนละน้องผิดคนละ
เป้าไม่ล็อก
มึงแทงกันทำไมอ่ะ